เอาบอลมานี่ สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งบอลเด็ด ทุกวันกับผู้สนับสนุนหลักลังสิตเบ็ดจบในที่เดียวแน่นอน และประกันความมันแบบนี้กับเอาบอลมานี่ สวัสดีครับ
วิเคราะห์บอลประจำวันที่ 3 ตุลาคม ลูกโต๊ดจัดให้ 3 คู่เน้นๆครับ คู่แรกโคเปนเฮเกนเจอกับยาเกโลเนีย อีกคู่บอลคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเทียบฟอร์มแล้วมาดีพอๆกัน โคเปนเฮเกนนะครับเจ้าบ้านจากเดนมาร์ก 5 เกมหลังนะครับชนะ 4 แพ้ไป 1 ในลีกยังอยู่ที่รองจ่าฝูงไม่ต่างอะไรจากทีมจากโปแลนด์นะครับ 5 เกมหลังจากทุกรายการชนะ 4 แพ้ไป 1 รวมไปถึงในลีกยังอยู่ที่รองจ่าฝูงเช่นเดียวกัน เกรดบอลเอาจริงๆก็ไม่ได้ห่างกันไกลนะครับและยังไม่เคยดวลกันมาก่อน แต่ต้องเลือกจริง ๆ แล้ววัดได้กับบ้านใครบ้านมันไปซะมากกว่า ยังไงวัดต่อทีมจากเดนมาร์กไว้ก่อนยังไหวนะครับ ฟันธงให้เลยนะครับโคเปนเฮเกนชนะยากิโลเนียไป2-0 อีกคู่นะครับเอลฟ์บอกเจอกับโรม่าเอลฟ์บอกนะครับผลงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ก็ต้องยอมรับว่าชื่อชั้นและศักยภาพของทีมเนี่ยรวมไปถึงกับประสบการณ์ยังห่างจากโรม่าเยอะคู่มาเยือนอาจจะหนักไปทางเสมอเยอะ แต่ตัวที่เด็ดนั้นมีอยู่เยอะกว่านะครับสามารถหวังผลได้แน่นอน ดูแล้วมีโอกาสบุกไปชนะได้เลยนะครับฟันธงให้คู่นี้โรม่าชนะเอฟบอกไป2-0 และคู่สุดท้ายนะครับแอดบินเบลเจอกับอักมาแอดบินเบลหลุดเจ้าตลอด 2 เกมหลังแต่กับเกมได้เล่นในบ้านต่อเนื่อง อีกนัดหลังเพิ่งเสมอเซบีย่าไปในลีกนะครับ มองเกมนี้ยังถือว่ามีลุ้นเพราะพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งยามเล่นในบ้าน ขณะที่อักมาหลุดแพ้เกมล่าสุดมาหมาดๆกับการแพ้อูเทสนะครับไป1-2 คาบ้านเลย ยิ่งต้องออกมาเล่นนอกบ้านกับทีมที่ค่อนข้างเหนือกว่า กับเกมรับของอักมาที่ไม่ได้แข็งแกร่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สู้ถือทีมต่อยังไปไหวแน่นอนนะครับฟันธงไปเลยนะครับคู่นี้อักมาแพ้แอดบินเบาไป3-1 แล้วเพื่อนๆนะครับชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนฝากคอมเมนต์กดติดตามช่องเอาบอลมานี่กันด้วยนะครับและต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่างรังสิตจบในที่เดียวขอบคุณครับ